สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาขายต่างหูกับขายโทรศัพท์นะคะต่างหูห้าสิบบาท แล้วก็โทรศัพท์ห้าร้อยบาทต่างหูก็ห้าร้อยบาท โทรศัพท์ก็ห้าร้อยบาท อันนี้คือเคสโทรศัพท์นะคะสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ เท่านั้น เอ็กซ์ อาร์ เป็นรุ่นสิบนะคะ
มันจะอยู่มา ขึ้นไปอีก
นี่เป็นเคสสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ แบบนี้เลยนะคะ เวลาใส่แล้วก็จะใส่พอดีนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เวลาถือนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ เอ็กซ์ อาร์ ก็ ก็ซื้อไว้ได้นะคะ ซื้อไว้แต่ว่าส่งไม่ทันนะคะ
หลอดไฟอันกลมๆอันนั้นนะ
มาค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะแบบนี้เลย อันนี้มันก็จะแกะออกได้นะคะ นี่มันก็จะหลุดง่าย แล้วถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็ไม่ต้องเอานี้ไปนะคะ แต่ถ้าอันนี้คุณจะติดกับข้าวนะคะ ก็ต้องเอาอันนี้ใส่ค่ะ ตรงเอาตรงนี้ยัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ
ป๊าป๊า
โอ้ย
หลอดไฟอันวงกลมอันนั้นนะอันที่รีวิวอันนั้นนะอยู่ไหนอ่ะ
หืม
หลอดไฟอันวงกลมอันนั้นน่ะ
หลอดไฟอันไหนอ่ะ
อันนั้น
อันไหนลูก
ไฟ ไฟใช่ไหม
ใช่ อันที่ป๊าป๊าเอาตั้งผ้าม่านไว้อะจะเจ๊เหมือนอันนั้นอะแต่เป็นอันนั้น
มาค่ะ ต่อจากอันนี้นะคะ มาเลื่อนได้
너는 여자 주인공 만월, 남자 주인공은 신월이야.
แล้วก็มีเคส pop it นะคะ คือเคสพิเศษที่สุดนะคะ เราไม่สามารถกดเข้าไปในภายด้านในมันได้นะคะ
보름달이었던 여자는 남자에게 보름달이 사라지고
แต่ถ้าทุกคนอยากได้เองโดยที่ไม่ต้องได้ลายการ์ตูนทุกคนก็ตัด pop it ออกมาเลยนะคะ ตัด pop it ออกมา มันก็จะมีตรงที่ปิดให้นะคะ นี่ค่ะ เอ็กซ์ อาร์
안 돼. 나 검은 미현우야.
เป็นเคสยางนิ่มๆนะคะ อ่าแล้วก็มีวิญญาณนะคะ ทุกคนห้ามซื้อวิญญาณนะ เพราะว่ามันเป็นส่วนติดกับเพชร และมันก็กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมมาก ถ้าทุกคนจะเอาก็เอาได้ แล้วก็นี่ค่ะเป็นวิญญาณแบบนี้ คือถนัดใช้ดีค่ะ
넌 액션만 기억하는 거야.
매너 에로 이런 거 하는 거 아니야.
โอเคค่ะแล้วสามารถขายเคสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ต่อไป ต่างหูห้าร้อยบาท เคสก็ห้าร้อยบาทนะคะ มากันค่ะ นี่เป็นต่างหู หรืออะไร รู้ไหมคะยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูตอนท้ายเนาะ ตรงนี้จะเป็นของส่วนที่เยอะสุด ค่ะ อันนี้เป็นหัวต่างหูรูปหัวใจ
저
ก็จะแกะออกมากันนะคะ
잠시 섰어. 아이랑 기다리는 기다렸어.
นี่ค่ะ
헌데
มันก็จะเป็นแบบ
큰 구름이
นี้เลยนะคะ เป็นต่างหูรูปหัวใจเหมือนสตรอเบอรี่นะคะ
내리고 있어. 막을 수도 피할 수도 없는 그 비를 맞으며 난 어디로 가야 할지
เอาเอา iPad ออกข้างนอกด้วย
ข้างในดิลูกข้างนอกมันร้อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไร
นี่คู่นี้เลยค่ะ นี่ยังไม่มีใครเคย
จริงเปล่าคะ
ยังไม่มีให้ใครเคยใส่
ไม่ต้องการใช้ป๊าป๊าหรอก
คู่อันนี้คือคู่เด็ก
잘해주지.
แน่ไม่แน่เดี๋ยวลองไปถามดูก่อนนะคะ เป็นคู่เด็กนะคะ คู่เด็กทุกคนต้องดูข้างหลังด้วย ด้านหลังมันก็จะเป็นคู่เด็กนะคะ แล้วมันก็จะเป็นแบบว่า ไม่เหมือนผีเสื้อที่ใส่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองไป ใส่ดูกัน นะคะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ มันเป็นถุงของมันถุงของมันก็จะบางๆแบบนี้นะคะ นี่คู่นี้ใส่ปังแล้วเก๋ที่สุดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ คู่นี้เป็น
당신의 존재를
คู่ที่เราจะใส่ง่ายๆเลยนะคะ คู่นี้ก็ปังเก๋นะคะเนี่ย มีแต่คู่ปังเก๋ทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ย คู่นี้นะคะยังไม่มีใครได้เคยเห็นใช่ไหม คู่นี้เป็นรูปหัวใจ ใช่ไหมคะยังไม่มีใครได้เคยเห็นใช่ไหม โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ต่างหูนี้นะคะ มี นี่ด้วยค่ะ ต่างหูมุก เดี๋ยวเราจะ ลอง
개묘의 이 완전히 지우고
อ๋อค่ะ
จะลองใส่
ครับ
เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลย
อือฮึ
อันนี้เป็น
박선주가
ต่างหูที่
가져야 될 모든 걸
ของเด็กนะคะ ใครที่เจาะหูแล้วก็คือว่า
หกสิบสองวิภาวดีหกสิบสองค่ะ แยกสองขีดสี่
จะใส่ได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองใส่ต่างหูกัน
예, 진짜
มาเดี๋ยวเราไปดูการใส่ต่อจากคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าของเราก็จะลงมานานมากเลย เพราะว่า ไม่ได้ขายต่างหูนานนะคะ ต่างหูของเราเดี๋ยวเรามาดูคู่ใหญ่กัน ว้าว อันนี้คือเข็มกัด อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปพาขาย เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ